ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอพี่พิมพ์วันนี้นะคะ มานั่งตรงนี้ห้องนี้ก็รู้อยู่เลยค่ะว่าช่วงเสียเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ฉันจะเริ่มด้วยแว่นตาเรแบนก่อนค่ะ นี่ อันนี้มีอันเดียวค่ะ หกสิบสอง มิลลิเมตร นะคะ ได้มาแค่ห้าอันนะคะ ราคาพิเศษนี้นะคะ อันนี้ ห้าสิบแปด นะคะ เป็น two-tone ไล่เฉดสวยมาก อือหือ อืม เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆ แล้วก็ขอบนะคะ ได้มาสองอัน ไม่ใช่สอง ไม่ใช่ห้าเรือนนะ ห้าอัน แล้วก็นี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง เป็นสีน้ำตาล ในไล่อย่างนี้นะคะ นี่ขนาด ห้าสิบแปด เช่นกันค่ะ อือหือ หมดถุงแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คืออันที่บอกสีเดียวกับตะกี้ พอมันมาละเห่า นี่อีกอันนึงนะคะ ออกสีทับฟ้าฟ้าเทาๆสวยค่ะ อันนี้พี่พิมพ์ชอบมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันต่อไป ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเราก็มาเป็นรุ่น Ruby นะคะ ตรงนี้พี่พิมพ์ได้ใบนี้มาทั้งหมด ห้าใบค่ะ Capture นะคะ รีวิวเป็นสีนะคะ นี่ค่ะ พี่พิมพ์ก็ใช้ดูนะคะ นี่เป็นทรงยอดนิยมนะคะ เราสามารถ cross body อย่างนี้ได้นะคะ สายนี้สมมุติถ้าเราไม่อยาก cross body เราก็ถอดสายตัวนี้ออก แล้วก็ตัวนี้มาเป็นคล้องแขน คล้องไหล่อย่างนี้ ถ้าเราแบบว่าไม่อยากใช้ทั้งสาม เอ่อ ทั้งสองสาย เราก็ใช้อีกวิธีหนึ่ง เอาสายออกแล้ว หรือว่าถือเป็นอย่างนี้ ข้างในก็จะเป็นช่องแค่นี้ค่ะ ใส่ iPhone หก plus อะไรได้ค่ะ ตลก ตลก ตลับป้งตลับแป้งเอาอยู่หมดนะคะ เห็นไหมคะ ชิคๆ เอาสายนี้ห้อยมาข้างหน้าอย่างนี้ค่ะ อ่าสำหรับสีน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลช็อกโกแลตที่พี่พิมพ์เรียกค่ะได้มาสี่ใบค่ะตรงนี้ นี่ค่ะก็เหมือนเดิมค่ะแป๊บนึงนะคะขอทวิตสายกันนี่เห็นไหม เป็นสีนี้ แล้วแต่ความชอบนะคะ สไตล์เหมือนเดิมค่ะ ข้างในก็เหมือนสีเข้มนะคะ ก็ใส่ได้เหมือนเดิมค่ะ นี่ มันเป็นอะไรพลาสติก โอเคค่ะ ได้มาสีอ่อนห้าสีเข้มสี่นะคะ สีเข้มนี่มีความรู้สึกว่าไปแล้วหนึ่งหรือสองอันนี้แหละค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นอันนี้เลยค่ะ ของแขนน่ารักน่ารักนะคะ น่ารักมากนี่ค่ะ ไปเป็นงานสำหรับคนชอบลายเสือนะคะ texture นะคะ เป็นขนนะจ๊ะ นี่ข้างในนะคะ ก็จะใส่เออใส่ช่องบัตรได้สองช่องตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นเพาใส่โทรศัพท์ได้นู่นนี่นั่นนะคะ ไว้ถือไปงานเก๋ๆนะคะ หิ้วแบบว่า ชุดแดงลายเสือหรือชุดเสือลายอะไรก็ได้นะคะ มีอยู่สามใบค่ะ อือหือสำหรับคนที่รักใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ประมาณพวกลายส่งลายเสืออะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แน่เห็นไหมล่ะ ค่ะต่อไปนะคะพี่พิวจะพูดถึงเรื่องของแขนนี้ก็ใส่ iPhone หก ได้นะคะเหลืออันนี้อันเดียวนะคะข้างหน้าก็เป็นช่องอย่างนี้ อันนี้ใส่ iPhone หก Plus ไม่ได้ค่ะได้แต่หกนะคะข้างหลังก็เป็นช่องใส่บัตรสองช่องอย่างนี้นะคะเหลืออยู่อันเดียวค่ะเพราะว่าเมื่อวานไปเก็บลูกค้าก็ฝากซื้อสีนี้สองแต่คือว่าราคามันขึ้นมาอีกสองร้อยน้องเขาไม่เอาก็เลยว่างค่ะนี้แต่สองอันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่นี่ก็เป็นสี dark chocolate ข้างในก็เป็นเหมือนกันค่ะช่องใส่บัตรข้างหน้าก็เสียบโทรศัพท์ได้คล้องแขนได้วันไหนเราอยากเป็นกระเป๋าตังค์แล้วก็ที่คล้องแขนออกใส่กระเป๋าเราได้นะคะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นลูกค้าฝากซื้อนะคะเข้าเซ็ตกันนะคะกระเป๋าสตางค์นี่ค่ะใส่ iPhone หก Plus ได้นะคะสวยงามค่ะนี่ของคุณหน่อยนะคะโทษค่ะคุณหน่อยคุณหน่อยสั่งซื้อไปกับใบนี้นะคะนี่ค่ะเป็นถังรุ่นใหญ่นะคะถังรุ่นใหญ่ก็จะมีข้างในเป็นอย่างนี้นะคะช่องซิปแล้วก็ช่องซิปด้านนี้นะคะโอ้ไม่มีช่องซิปช่องซิปตรงกลางช่องเดียวค่ะพูดผิดค่ะนี่ค่ะนี่ใบใหญ่นะคะไปคู่กับใบนี้ค่ะของคุณหน่อยค่ะ ต่อไปเราพูดถึงเรื่องถังแล้วใช่ไหมถังนี้ก็อันนี้ของคุณเวนานะคะที่อยู่ที่ทางยุโรปฝากซื้อหนึ่งใบค่ะได้มาราคาสีดำเออน้ำตาลช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้ของน้องอีกคนนึง พี แอล Mobile นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะฝากซื้อนะคะอันนี้ก็อันนี้มีเจ้าของหมดเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสี dark chocolate นะคะแต่ห่อมาแล้วนะคะของน้องลิซ่านะคะภูเก็ตค่ะซื้อให้คุณแม่นะคะเรียบร้อยแล้วจ้ะพูดถึงบ้านลิซ่าก็นี่ค่ะของน้องมันดีฟอีกคนนะคะพี่พิมพ์ก็จัดการมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็ของใครอีกอ่านี่ก็ของลิซ่าเช่นกันค่ะฝากซื้อเป็นแบบบางนะคะมีซิปด้านหลังข้างในใส่บัตรได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดบัตรนะคะแล้วช่องใส่เงินเบาๆตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบแบบบางเบาถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้มันก็จะหนาอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มันก็จะบางๆโอเคนะคะทางเลือกของคุณค่ะโอเคค่ะค่ะแล้วก็นี่จะเป็นสำหรับใส่ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะอันนี้ก็ใส่ iPhone หก Plus ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบใหญ่ขึ้นมากว่านั้นนิดนึง ก็คือเท่ากันแต่คือว่า นางจะใส่บัตรได้เยอะกว่านางจะเป็นช่องแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่านะคะนี่ค่ะอย่างนี้นะคะราคาเขาจะแพงขึ้นมานะคะตรงนี้นี่ของคุณหน่อยเช่นกันค่ะไปคู่กับใบนี้นะคะเรียบร้อยค่ะคุณหน่อยโอเคนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นมินิเบนเน็ตรุ่นใหม่ที่เขาทำขึ้นมานะคะพูดเลยแล้วกัน ตรงนี้เขาเปลี่ยนสไตล์ไหมคะมีตุ่มมีตูดมีสายทุกอย่างนะคะขนาด เก้าจุดห้า คูณเจ็ด นิ้วนะคะมีสายถอดปรับได้ความยาวสายอยู่ที่สี่สิบห้านิ้วนะคะนี่เป็นของน้อง น้องหมีนะคะเออใช่อ่ะฮะใบนี้นะคะ นี่ค่ะสองใบนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ อือฮึ ค่ะต่อไปใบนี้ว่างหนึ่งใบนะคะนี่ค่ะสวยค่ะเป็นรุ่นแบบว่าข้างในเป็นสีแดงนะคะ ขนาดเท่าไหร่เอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกดิฉันก็ไม่มีที่วัดเนาะ หาไม่เจอแล้วค่ะ เออนี่ไง ขนาดอยู่ที่สิบสามนิ้วนะคะคูณเก้าคูณ แปดจุดห้า ค่ะใบนี้ขนาดกำลังดีเลยค่ะ นี่ค่ะว่างหนึ่งใบค่ะ ต่อไปได้มาเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะ มินิโดมหนังแก้วนะคะนี่ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้มีสายให้นะคะ สายก็จะคล้องตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ขนาดของนางค่ะเห็นไหมนี่ cross body ก็สวยค่ะ โอเคค่ะว่าได้มาเพิ่มหนึ่งใบนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ลูกค้าเขาฝากให้ดูแต่พี่พิมพ์ เอามาพี่ก็เลยพี่พิมพ์เอามาไงคะก็นี่ค่ะใส่กุญแจได้นะคะสีแดงนะคะใส่บัตรได้ใครสนใจว่างค่ะ แล้วก็นี่เก็บผ้าพันคอให้ น้องพิรยาเรียบร้อยแล้วนะคะสีตามต้องการค่ะสวยงามมาก เคค่ะเหลืออะไรอ่าเหลืออีกสองข้างหลังนี้ภาพต่อไปนะคะหลายคนก็ถามมาว่าระหว่างมีซิปกับไม่มีซิปมันต่างกันยังไงนี่ค่ะนี่คือทรงไม่มีซิปนะคะนางจะกว้างกว่านะคะทุกคนบอกกว้างเท่าไหร่คะวัดสิคะนี่ กว้างอยู่สิบแปดนิ้วนะคะอันนี้คือสิบแปดนิ้วนะคะส่วนที่มีซิปนะคะ อยู่ที่สิบห้าค่ะสิบหกค่ะจะห่างกันประมาณสองเซนอันนี้เป็นแบบมีซิปนะคะเราก็จะใครที่ชอบแบบเออข้างในก็จะมีช่องซิปอีกนะคะเห็นไหมนี่ช่องซิปตรงนี้อีกหนึ่งช่องอ่ะฮะข้างในความแตกต่างไม่รู้มันจะเต็มกล้องไหมนะคะนี่ค่ะ สิบหกกับสิบแปดนะคะก็ช่องนี้ก็จะมีช่องซิปเช่นกันนะคะเป็นช่องผ้าอย่างนี้นะคะอ่า สายนะคะก็เดี๋ยวให้ดูขนาดนะคะนี่เห็นไหมนี่คือใบแบบไม่มีซิปนะคะ อือหือ ต่อไปเป็นแบบมีซิปนะคะสำหรับคนที่ชอบกลัวของหายก็จะเล็กประมาณนิดนึงก็จะมีไม่มีซิปอยู่สองใบนะคะอือฮะ วันนั้นได้มาสามค่ะตอนนี้ก็ แพ็คไปแล้วตรงนู้นหนึ่งค่ะอ่าฮะ โอเคนะคะ นี่ค่ะที่แพ็คเดี๋ยวให้ดู อือหือพี่พิมจะแพ็คเป็นละเอียดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้ของมันเสียหายเนาะแล้วก็กลัวของจะถลอกปอกเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ Finale ค่ะกระเป๋าสตางค์นะคะ ใส่ iPhone หก plus ได้สีเงินสองนะคะ metallic เลยนะคะนี่ค่ะข้างหลังมีช่องซิปนะคะ ใส่บัตรได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสองบัตรนะคะมีช่องใส่เศษเงินด้วยนะคะตรงนี้ สีเงิน metallic ตรงนี้นะคะมาสองนะคะได้มาสองค่ะ สำหรับสีชมพูนะคะเราได้มาสองเช่นกันค่ะ ข้างหลังก็จะมีช่องซิปแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ โอเคนะคะสนใจอะไรก็ไลน์มาที่ คาเลนไม่ใช่สิ คาเลน underscore พิมพ์ส่วนมากจะ add ไม่ค่อยได้แล้วมันเต็มก็จะเป็น ไลน์ต้องใส่เครื่องหมาย at ด้วยนะคะ O P W สี่ สี่ เจ็ด เก้า แล้วก็ตัว K ค่ะโอเคนะคะ โอเคเข้าไปเช็คสินค้าได้ที่เพจเลยนะคะ kpshopping Bag นะคะโอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่อุดหนุนกันแล้วก็ขอบคุณที่ไว้วางใจกันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย love you guys ใครสนอะไรก็ลองถามมาได้นะคะรุ่นนี้สวยจริงๆค่ะสวยจริงๆค่ะราคาก็สวยด้วยค่ะเชื่อพี่พิมพ์ค่ะต้องมีไว้นะคะสำหรับฤดูหนาวนี้นะคะขนๆหนังๆโอเคนะจ๊ะ love you.